เมื่อมหันตภัยล้างโลกกำลังจะมาถึง ดาวหางที่เคยทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์กำลังจะพุ่งชนโลก ทุกสรรพสิ่งที่มีลมหายใจ คงต้องถึงคราอวสาน วันนี้มิสเตอร์สปอยจะมาสปอยหนังเรื่อง Deep Impact ฟ้าถล่มแผ่นดินทลาย ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นที่ฉากแรก เป็นฉากที่พระเอกนางเอกกำลังส่องกล้องดูดาว โดยพระเอกของเราชื่อลีโอ ได้ส่องกล้องและได้เห็นดาวหางดวงหนึ่งเข้าโดยบังเอิญ และจึงส่งภาพนั้นไปให้กับนักดาราศาสตร์ ตัดมาที่รัฐแอริโซนาที่หอดูดาวแห่งหนึ่ง นักดาราศาสตร์คนหนึ่ง นามว่าวูฟได้รับภาพถ่ายบนอากาศที่ค่อนข้างมีความผิดปกติ เขาจึงใช้คอมพิวเตอร์ซูมดูใกล้ๆ ปรากฏว่ามันเป็นดาวที่เขาไม่รู้จักเลย แล้วเมื่อมา search ดูดีๆก็พบว่ามันคือดาวหางขนาดใหญ่ ที่กำลังมุ่งตรงมายังโลก เขารู้สึกตกใจมากกับภาพที่เขาเห็น และได้ถ่ายโอนข้อมูลลงไปในแผ่นดิสก์และรีบนำแผ่นดิสก์นั้นไปส่งให้กับองค์การนาซาแต่เพราะว่าในช่วงที่เขาขับรถอยู่มีรถบรรทุกคันหนึ่งแล่นมา ปรากฏว่าคนขับรถบรรทุกมัวแต่ก้มหยิบสิ่งของทำให้รถประสานงาเข้ากับรถของวูฟและรถก็ได้ระเบิดพังเสียหายเขาตายในทันที ตัดภาพมาที่นักข่าวสาวสวยคนหนึ่ง นามว่าเจนนี่ที่กำลังกินข้าวกับแม่ ฉากนี้ทำให้เรารู้ว่าพ่อของเธอได้เลิกกับแม่ของเธอ และเธอได้อาศัยอยู่กับแม่เลี้ยง และพ่อของเธอ และในวันแถลงข่าวนั้น มีการถ่ายทอดสด ประธานาธิบดีบอกว่า เรากำลังเผชิญกับภัยอันตรายถึงขั้นวิกฤตระดับโลก พบว่ามีดาวหางวูฟบีเดอร์แมนซึ่งชื่อนี้ตั้งตามนักดาราศาสตร์ที่เสียชีวิต และบีเดอร์แมนก็คือนามสกุลของพระเอกนั่นเอง ซึ่งมันเป็นดาวหางขนาดใหญ่มหึมา มีขนาดเท่าภูเขาเอเวอเรสต์มีน้ำหนัก 500,000 ล้านตัน และมีโอกาสที่จะเข้าพุ่งชนโลก และทั่วโลกก็เริ่มแตกตื่น อีกประมาณ1 ปีข้างหน้า เราอาจจะโดนชน และอาจทำให้มนุษยชาติสูญพันธุ์ แต่ประธานาธิบดีกล่าวว่า สหรัฐและรัสเซียกำลังสร้างยานอวกาศชื่อว่าเมสยาเพื่อใช้ในการขนส่งทีมนักอวกาศ เพื่อไปเปลี่ยนเส้นทางของดาวหางด้วยระเบิดนิวเคลียร์ ประธานาธิบดีได้แนะนำทีมที่จะถูกส่งไปทำภารกิจสำคัญครั้งนี้ ซึ่งประกอบไปด้วยผู้การอเลนเบอร์นาร์ด นักอวกาศหญิงอังเดรเบเกอร์ เจ้าหน้าที่การแพทย์กลาส ผู้เชี่ยวชาญด้านนิวเคลียร์ พันเอกมิคาเอล นักบินมาร์คไซมอน และกัปตันสเปอร์เจียนไพเนอร์ ส่วนทางด้านพระเอกที่โรงเรียนลีโอ เขาก็ได้ออกมาพูดว่าดร.วูฟได้แบ่งปันชื่อเสียงให้กับลีโอ โดยใช้นามสกุลลีโอ ตั้งเป็นชื่อดาวหาง ซึ่งคนที่พบดาวหางคนแรกก็คือลีโอ ในงานเลี้ยงของทีมนักอวกาศ ทุกคนก็ได้พูดคุยกับครอบครัว ก่อนที่จะขึ้นไปทำภารกิจบนอวกาศ ในวันแรกของการปล่อยยานอวกาศ ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่น เตรียมพร้อมที่จะไปวางระเบิดนิวเคลียร์บนดาวหาง พวกเขาเข้าไปใกล้ดาวหางเรื่อยๆ แต่ทว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าพวกเขาได้เผชิญกับกลุ่มเศษอุกกาบาตจากดาวหาง แต่ยังไงก็ตาม พวกเขาก็สามารถเอายานจอดไปอย่างปลอดภัย และเมื่อยานจอดลงสู่พื้นบนดาวหางแล้ว พวกเขาก็ได้นำนิวเคลียร์ลงมาที่พื้นดาวหาง ภารกิจแรก พวกเขาจะต้องใช้เครื่องเจาะเป็นรูขนาด 100 เมตร เพื่อจะหย่อนนิวเคลียร์ลงไปในรูนั้น และจะกดระเบิด แต่พวกเขาก็มีเวลาจำกัดมาก เพราะว่าถ้าหากทำได้ช้ากว่ากำหนด พวกเขาจะต้องเจอกับความร้อนจากแสงอาทิตย์ ที่จะทำให้ดาวหางมีอุณหภูมิสูงขึ้น 300 กว่าองศา และจะทำให้เกิดก๊าซจากดาวหางพวยพุ่งขึ้นมา ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับการทำงานบนกับระเบิด แต่ทว่าในขณะที่เจาะอยู่นั้นก็พบปัญหา ผู้การเลยอาสาที่จะลงไปเช็คอยู่ด้านล่างในหลุมนั้น แต่ว่าพวกเขาก็ช้าเกินไป แสงแดดจากดวงอาทิตย์ได้สาดเข้ามาในบริเวณที่พวกเขาทำงานอยู่ มันทำให้อุณหภูมิของดาวหางสูงขึ้น และกลุ่มก๊าซก็พวยพุ่งขึ้นมาจากหลุมต่างๆ บนดาวหาง มันส่งผลทำให้ผู้การถึงกับตาบอดเลยทีเดียว และพวกเขายังต้องสูญเสียก๊าซไปอีกคนพอเจอแก๊สที่พุ่งออกมาทำให้เขาลอยขึ้นสู่อวกาศ ส่วนคนที่เหลือก็รีบขึ้นยานอวกาศ และรีบเผ่นออกมา พวกเขาต่างเศร้าเสียใจกับการจากไปของก๊าซหลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็สั่งการให้ระเบิดนิวเคลียร์ทำงาน และประธานาธิบดีก็ถ่ายทอดสดประกาศว่ายานเมสไซยาล้มเหลว เพราะมันไม่สามารถระเบิดดาวหางได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ดาวหางแบ่งเป็น2ลูก ซึ่งลูกใหญ่นั้นกว้างถึง 6 ไมล์ ส่วนลูกเล็กนั้นกว้างไมล์ครึ่ง และยังคงมุ่งสู่โลกของเรา และประธานาธิบดีก็ประกาศแผน 2 ซึ่งจะร่วมมือกับรัสเซียในการยิงนิวเคลียร์เพื่อสกัดกั้นดาวหาง ซึ่งอาจจะช่วยทำให้เบี่ยงเบนเส้นทางของดาวหางได้ แต่ถ้าหากล้มเหลวก็ยังมีอีกแผนหนึ่ง และแผนที่ว่าก็ถูกเตรียมไว้แล้ว โดยสหรัฐได้เจาะอุโมงค์ขนาดใหญ่เพื่อเป็นที่หลบภัยณรัฐมิสซูรีซึ่งสามารถอพยพคนได้เพียง1 ล้านคนเท่านั้นจากทั่วอเมริกา คน1 ล้านจะมีชีวิตอยู่ในนั้นได้ถึง2 ปี จนกว่าฟ้าจะใส อุโมงค์นั้นก็เปรียบเสมือนกับเรือโนอาห์ที่เตรียมเมล็ดพันธุ์และอาหารไว้พร้อมสำหรับคนในนั้น วันที่ 14 สิงหาคม คอมพิวเตอร์จะสุ่มรายชื่อผู้โชคดีที่จะได้เข้าไปในหลุมหลบภัยนั้น โดยจะประกอบไปด้วยประชาชนอเมริกัน 800,000 คน และอีก 200,000 คน เป็นพวกนักวิทยาศาสตร์ และบุคคลสำคัญในสาขาอาชีพต่างๆ ซึ่งประเทศอื่นก็ได้เตรียมหลุมหลบภัยแบบนี้ไว้เช่นเดียวกัน และก็ได้ประกาศว่าเราต้องอธิษฐานเผื่อโลก เพราะท่านเชื่อว่าพระเจ้าจะปกป้องโลกในครั้งนี้ ส่วนทางด้านเจนนี่ก็ได้ทำหน้าที่ของเธอในการอ่านข่าว และได้พบว่าเกณฑ์ในการคัดคนเข้าสู่อุโมงค์นั้น นอกจากบุคคลพิเศษแล้ว ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาต้องมีอายุไม่เกิน 50 ปีเท่านั้น และที่เหลือก็จะไม่มีชื่อในการเข้าหลุมหลบภัยอย่างแน่นอนทำเอาแม่ของเจนนี่ที่นั่งดูข่าวต้องสะดุ้งและเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเธอคือประชากรธรรมดาไม่ใช่คนสำคัญอะไร แต่ว่าเจนนี่เธอก็ได้รับเข้าเลือกเข้าหลุมหลบภัยด้วยนะครับ ประชากรส่วนใหญ่ก็อยู่ในสภาวะหดหู่ โชคดีที่ครอบครัวของพระเอกได้รับเลือกเข้าอุโมงค์ด้วย ฉากนี้ลีโอมาพบกับซาร่าบนยอดเขา และมาขอเธอแต่งงานโดยเหตุผลว่าถ้าเขาแต่งงานกันซาร่าก็จะมีสิทธิ์ได้เข้าอุโมงค์ด้วย เพราะว่าถือว่าเป็นครอบครัวของลีโอ แต่ซาร่าก็ถามว่าและครอบครัวของฉันล่ะแต่ลีโอก็สัญญาว่าเขาจะหาทางช่วยให้ครอบครัวของซาร่าเข้าไปได้ด้วยส่วนคนที่ไม่ได้รับเข้าอุโมงค์ก็ต่างพากันสิ้นหวังเกิดเหตุจลาจลไปทั่วตำรวจก็ไม่มาทำงานย่านการค้ากลายเป็นแหล่งของพวกอันธพาลเกิดการขาดแคลนอาหารและยาไปทั่วหัวระแหงทั่วโลกเกิดความปั่นป่วนอย่างหนัก2 อาทิตย์ก่อนการพุ่งชนวันที่เริ่มอพยพผู้คนเข้าสู่หลุมหลบภัยก็มาถึงรถทหารได้มาจอดอยู่ที่บ้านของลีโอซึ่งทุกคนก็เตรียมตัวที่จะขึ้นรถทั้งครอบครัวของซาร่าด้วยทหารได้ขอดูบัตรประจำตัวประชาชนแต่ปรากฏว่ากลับไม่มีรายชื่อของครอบครัวของซาร่าเลยซึ่งลีโอก็ยืนเถียงกับทหารแต่ทหารก็ยืนยันว่าไม่มีชื่อของแม่และพ่อของซาร่าอยู่ในนี้เลยส่วนตัวซาร่าเองก็บอกว่าเธอจะไม่ไปถ้าพ่อแม่ไม่ได้ไปด้วยและทหารก็พาตัวพระเอกกับครอบครัวขึ้นไปบนรถเสียก่อนแล้วลีโอจะหาทางกลับมาช่วยครอบครัวของซาร่าทำให้พวกเขาต้องได้จากกันชั่วขณะคืนวันนั้นเจนนี่นั่งเศร้าอยู่ที่ม้านั่งกลางสายฝนเพราะว่าแม่ของเธอได้จากไปแล้วเนื่องจากป่วยหนักความพยายามที่เธอจะให้พ่อกับแม่มาอยู่ด้วยกันจบสิ้นลงแล้วเธอรอพ่อแต่พ่อของเธอก็มาช้ามันทำให้เธอรู้สึกแย่มากที่พ่อมางานศพแม่ไม่ทันและมันทำให้เธอรู้สึกเกลียดพ่อขึ้นมาแล้วก็นั่งแท็กซี่จากพ่อเธอไป5 วันก่อนการพุ่งชนผู้คนจากทั่วสารทิศก็มาอออยู่ที่ประตูทางเข้ารวมถึงคนที่ไม่มีสิทธิ์เข้าอุโมงค์ก็ได้มาประท้วงอยู่บริเวณนั้นด้วยสายตาของลีโอมองเห็นผู้คนที่กำลังสิ้นหวังอย่างน่าสงสารในขณะที่ครอบครัวลีโอลงจากรถและจะเดินไปลงทะเบียนนั้นลีโอก็ได้บอกกับพ่อว่าผมจะไม่เข้าไปผมจะกลับไปรับซาร่าและเขาก็ได้บอกลาพ่อแม่และรีบออกไปในทันใด1 วันก่อนการพุ่งชน ฝูงขีปนาวุธไททันได้ถูกปล่อยออกไปเพื่อเบี่ยงเบนทิศทางของดาวหางฉากนี้กำลังลุ้นว่ามันจะได้ผลหรือไม่ ทุกคนใจจดใจจ่อและสวดภาวนา ประธานาธิบดีได้ออกมาแถลงข่าวเป็นครั้งสุดท้ายว่าแผนขีปนาวุธนั้นล้มเหลวแล้วดาวหางยังคงมุ่งหน้าสู่โลกเหมือนเดิมจึงสรุปได้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเหลือรอดทำเอาทุกคนที่กำลังดูข่าวถึงกับร้องไห้ประธานาธิบดีก็กล่าวต่อไปว่าดาวหางดวงเล็กจะพุ่งเข้าชนบริเวณชายฝั่งของแอตแลนติกอีกไม่ถึง12 ชั่วโมงโดยแรงกระแทกของดาวหางนั้นจะทำให้เกิดคลื่นทะเลความสูง 1,000 ฟิตจากมหาสมุทรแอตแลนติกอย่างรวดเร็วความเร็ว 1,100 ไมล์ต่อชั่วโมงเร็วกว่าเสียงซะอีก และความสูงของคลื่นก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปเกือบ 3,000 ฟิตเมื่อใกล้ถึงฝั่งแรงกระแทกของดาวหางลูกใหญ่จะแรงเทียบเท่ากับดาวหางที่เคยทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์จะพุ่งชนบริเวณประเทศแคนาดาและจะเกิดฝุ่นปิดกั้นดวงอาทิตย์นานเป็นเวลา2 ปีพืชพันธุ์สิ่งมีชีวิตจะต้องตายจนหมดสิ้นและประธานาธิบดีก็จบการแถลงการไว้เพียงเท่านั้นตัดภาพมาที่ดาวหางอีก10 ชั่วโมงครึ่งก็จะพุ่งชนโลก กัปตันได้บอกกับนักบินอวกาศว่าเราจะใช้แผนนี้คือนำนิวเคลียร์ลูกที่เหลือไปวางไว้ที่ดาวหางลูกใหญ่ ส่วนลูกเล็กเราคงทำอะไรไม่ได้มันต้องพุ่งชนโลกแน่นอน จากการคำนวณแล้วเชื้อเพลิงบนยานนั้นมีไม่มากนะครับนั่นก็หมายความว่าพวกเขาจะทำได้เพียงแค่ร่อนลงบนดาวหางลูกใหญ่เท่านั้นแต่จะไม่มีพลังงานเหลือที่จะเดินทางกลับเบอร์นาร์ดก็บอกกับทุกคนว่าเราจะไปแต่เราจะไม่กลับมา ทำเอาทุกคนเงียบไปพักใหญ่ แต่ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันในการเสียสละในครั้งนี้เพื่ออีกหลายชีวิตบนโลกแล้วยานเมสยาก็สามารถติดต่อกับโลกได้แล้วทุกคนที่นาซาก็ดีใจฟิสได้ขอรหัสระเบิดเพื่อจะไปกดระเบิดบนดาวหางทำให้เจ้าหน้าที่ถึงกับอึ้งกับการตัดสินใจของพวกเขาในครั้งนี้ตัดมาที่ลีโอเขาก็ได้มาถึงบ้านซาร่าสภาพบ้านเมืองแทบไม่มีผู้คนหลงเหลืออยู่แล้วเขาได้ตามหาเธอแต่ก็ไม่พบ แต่ลีโอก็ไม่ละความพยายามเขาได้ขับมอเตอร์ไซค์ออกตามหาซาร่าบนท้องถนนที่มีการจราจรติดขัด เป็นเรื่องยากมากๆที่จะเจอซาร่าและฉากก็ตัดมาที่เจนนี่เช่นเดียวกันกับเธอ เธอกำลังอพยพและกำลังจะไปหลุมหลบภัยพร้อมกับเพื่อนที่เป็นนักข่าวแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เจนนี่ได้ยอมเสียสละที่นั่งให้กับเพื่อนร่วมงานเธอตัดสินใจที่จะไม่ไปที่หลุมหลบภัยนั้นและทุกคนก็มุ่งตรงไปที่หลุมหลบภัยเหลือเพียงแต่เจนนี่เท่านั้นเจนนี่ได้หยิบรูปขึ้นมาดูมันเป็นรูปที่ถ่ายไว้เมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็กเธอขี่คอพ่อของเธอที่ริมชายหาดแห่งหนึ่งและเธอก็จะไปที่ริมชายหาดนั้นส่วนทางด้านของลีโอก็ออกตามหาซาร่าอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังไม่พบแต่โชคก็เข้าข้างพระเอกเขาได้เจอกับรถของซาร่าและครอบครัวของเธอและครอบครัวของซาร่าก็ยินดีที่จะให้ซาร่าไปกับลีโอเพื่อจะให้มีชีวิตรอดเธอถึงกับร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมากที่เธอจะไม่ได้เจอครอบครัวของเธออีกแล้วและเจนนี่ก็ได้มาถึงริมชายหาดที่นั่นพ่อของเธอก็มายืนอยู่ตรงนั้นที่ที่เขาพาลูกสาวมาเล่นตอนที่เจนนี่ยังเป็นเด็กอยู่ทั้งสองพ่อลูกก็เริ่มได้พูดคุยกันอีกครั้งและได้พูดถึงวันวานที่ผ่านมาและดาวหางดวงเล็กก็พุ่งทะลุชั้นบรรยากาศเข้ามายังโลกเรียบร้อยแล้วผู้คนต่างตะลึงกับภาพที่พบเห็นดาวหางพุ่งไปที่มหาสมุทรแอตแลนติกและพุ่งชนอย่างรุนแรงทำให้เกิดคลื่นยักษ์ขนาดความสูงมากกว่า 1,000 ฟิตเข้าถล่มชายฝั่งทุกสิ่งราบเป็นหน้ากลอง รวมทั้งสองพ่อลูกที่ยืนอยู่ริมชายหาดกอดกันเป็นครั้งสุดท้ายเจนนี่รู้สึกกลัวมากกับภาพที่พบเจอแล้วพวกเขาก็ถูกคลื่นยักษ์กลืนกินผู้คนต่างแตกตื่นวิ่งหนีกันอย่างอุตลุดผู้คนต่างแตกตื่นบางคนรีบวิ่งขึ้นบนภูเขาลีโอพยายามขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นสู่ที่สูงอย่างรวดเร็วและพวกเขาก็ทำสำเร็จอเมริกาจมอยู่ใต้มหาสมุทรส่วนดาวหางลูกใหญ่ก็ใกล้มาถึงแล้วนักบินยานอวกาศพร้อมที่จะพุ่งชนพร้อมกับคำถามว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ นักบินก็ขอติดต่อกับลูกเมียที่อยู่บนโลกเป็นครั้งสุดท้าย มันจะเป็นการพูดคุยครั้งสุดท้ายของพวกเขา เหลือระยะทางประมาณ600กว่าไมล์ภรรยาของเบอร์นาร์ดก็อุ้มลูกน้อยเพื่อมาบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายเธอทักทายเบอร์นาร์ดแต่เบอร์นาร์ดก็ได้แต่ฟังเสียงเพราะว่าตาของเขามันบอดไปแล้วมันเป็นภาพที่หดหู่และเศร้าเสียใจให้กับเพื่อนนักบินเป็นอย่างมาก เริ่มนับถอยหลังการพุ่งชน ยานอวกาศของพวกเขาก็ได้บินเข้าไปในซอกเหวของดาวหาง มันทำให้การพุ่งชนประสบความสำเร็จ ดาวหางดวงใหญ่แตกกระจุยกระจายกลายเป็นเศษเสี้ยวเล็กๆ ประธานาธิบดีได้กล่าวแถลงการอีกครั้ง ว่าคลื่นยักษ์ได้เข้าถล่มอเมริกาและยุโรป คนหลายล้านคนทั่วโลกเสียชีวิต และได้กล่าวสดุดีให้กับเหล่านักบินอวกาศที่เสียสละชีวิตในครั้งนี้ และหนังก็ได้จบลง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ